ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์นั้นเราก็มีกิจกรรมครับจัดที่บริเวณลานกิจกรรมชั้น1นะครับของศูนย์การค้าเกตเวย์แอทบางซื่อกรุงเทพร่วมกับทางสำนักงานนะครับ เขตบางซื่อกรุงเทพจะมีกิจกรรมนะครับต่างๆให้กับคู่รักนะครับทั้งที่จะไปจดทะเบียนนะครับแล้วก็คิดว่าจะไปจดทะเบียนไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกแล้วก็รวมไปถึงชุดความสำคัญของครอบครัวต่างๆเพราะว่าต้องเรียนว่าจริงๆวันแห่งความรักในวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการที่จะลดปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวลดปัญหาความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นกับสตรีและเด็กนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนเพราะว่าการที่แต่ละท่านจะมีครอบครัวการที่บุคคลสองคนจะแต่งงานด้วยกันนั้นแน่นอนครับจะต้องมาจากความรักและการให้ข้อมูลที่ถูกต้องการมีครอบครัวการใช้หลักนะครับในการที่จะครองรักครองเรือนกันนะครับวันนี้เราไม่ได้พูดกันถึงเพียงแค่ชายหญิงแล้วไม่ว่าท่านจะเป็นเพศสภาพใดไม่ว่าท่านจะเรียกว่า เงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับเป็นการที่บุคคลสองคนนั้นอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้นจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่การมีหลักคิดการมีข้อคิดที่ถูกต้องนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางกระทรวงพม.จะแนะนำให้ในวันแห่งความรักพรุ่งนี้และที่สำคัญที่สุดนั้นจะรักใครก็แล้วแต่นะครับต้องขอฝากพี่น้องประชาชนผ่านทางพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าต้องรักตัวเองก่อนนะครับขอให้รักตัวเองให้มากดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็เอื้อเฟื้อความรักเหล่านั้นให้กับคนรอบๆข้างของท่านนะครับก็จะเป็น กิจกรรมแรกนะครับที่ทางกระทรวงพม.ได้แนะนำนอกจากนั้นเองนะครับเรายังมีกิจกรรมโดยกรมกิจการผู้สูงอายุเพราะว่าเวลาเราพูดถึงความรักเราไม่ได้พูดถึงเพียงแค่บุคคลสองคนเท่านั้นเรายังพูดถึงการที่มีความรักให้กับบุพการีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตของเรานะครับโดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นเรามีโครงการรักที่สื่อสารได้ในทุกวันด้วยการก้มกราบและกอดนะครับการก้มนั้นแน่นอนครับเป็นการแสดงตามวิถีไทยนะครับที่เวลาเด็กเดินผ่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะก้มตัวโค้งตัวลงต้องเรียกว่าเป็นประเพณีของคนไทยที่ดีงามกันมาเป็นการแสดงความเคารพนะครับท่ามกลางกระแสของสังคมที่เปลี่ยนไปต่างชาตินะครับจะเป็นอย่างไรต้องเรียนว่าผมไม่สนใจแต่ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่นั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะดำรงคงไว้ก็คือการก้มนะครับการกราบนะครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่อย่างดีที่สุดนะครับผมเองก็จะกราบคุณแม่จริงๆถ้าคุณพ่อยังอยู่ก็อยากจะกราบเท้าแทบเท้าพ่อเหมือนกันเพราะครั้งล่าสุดที่ผมได้กราบเท้าคุณพ่อก็คือวันที่ 23 เมษายน 2559 วันที่ท่านได้เสียชีวิตลง ดังนั้นถ้าหากวันนี้ท่านยังมีญาติผู้ใหญ่ให้กราบได้ ก็ขอให้กลับไปกราบท่านเสีย เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดที่เราจะมีต่อผู้มีพระคุณของเรา และประเด็นสุดท้ายก็คือการกอดนะครับ กอดกันได้ทุกวัน กอดคุณพ่อกอดคุณแม่นะครับ หลายท่านถ้ายังมีคุณพ่อคุณแม่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กอดได้ ขอให้กอดท่านไว้ เพราะเป็นการแสดงความอบอุ่นนะครับ แล้วก็การดูแลการเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ก็จะเป็นแนวทางนะครับ เป็นนโยบายเรื่องการรักที่สื่อสารได้ในทุกวันด้วยการก้มกราบกอดนะครับ ให้กับผู้สูงอายุในบ้านของเรานะครับ หรือว่าเป็นพระในบ้านของเรานี่เองก็เป็นโครงการ 2 โครงการนะครับ อันแรกก็จะเป็นของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว และโครงการที่ 2 ก้มกราบกอดนั้น ก็เป็นโครงการของกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ
ส่วนตัวท่านรัฐมนตรี วาเลนไทน์จะมีกิจกรรมอะไรไหมครับ
ก็ ต้องอยู่กับเรียกว่า บุคคลที่เรารักมากนะครับ อยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผบ.ทบ.อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็เรียกว่าจริงๆต้องฝากอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ว่า วันนี้ประเทศไทยของเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ แน่นอนวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องสังคมผู้สูงอายุ ก็คือการรณรงค์ให้มีเด็กเกิดใหม่มากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอความกรุณาอย่าเข้าใจกระทรวงพม.ผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์นะครับ จัดกันเต็มที่เลยไม่ใช่นะครับ ต้องขอให้วัยรุ่นเยาวชนนะครับ การจะมีบุตร การจะมีครอบครัว ขอให้มีเมื่อพร้อม ขอให้เรียกว่าเด็กแต่ละคนที่เกิดขึ้นมานั้น เป็นเด็กที่มีคุณภาพอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับพวกเขาเหล่านั้นในการที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของสังคมไทยนะครับ ก็ขออนุญาตฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับ
ดินเนอร์เย็นนี้ ดินเนอร์เย็นนี้ไปสสไปหมดไหมคะ
จะมี2ท่านที่ไม่ได้ไปของชาติไทยพัฒนา เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะครับ ท่านหนึ่งก็อาการหนักเลยเรื่องเข่านะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็วันนี้เมื่อโทรคุยกันเมื่อวานนี้นะครับ เสียงอู้อี้ลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็คงจะถ้ามาเดี๋ยวก็คงจะติดกันไปใหญ่ ก็จะเป็น2ท่านไม่ได้มานะครับ แต่นอกนั้นมากันครบนะครับ
ที่ออกงานดินเนอร์มีทั้งสสมีทั้งรัฐมนตรีพรรคร่วมอย่างเงี้ยเป็นงานที่เรา
ผมคิดว่ามองแล้วเป็นความอบอุ่นดีนะครับ เป็นการแสดงความเข้มแข็ง แล้วก็การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพรรคร่วมรัฐบาล เพราะว่าตั้งแต่เรามีตั้งรัฐบาลมาเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ก็มีการทานข้าวของแกนนำนะครับ หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคไป2ครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้มีการทานข้าวของสมาชิกทั้งหมดเลยของพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นการแสดงความเข้มแข็งและก็ความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ